ทหารไทยโหด บุกบ้านกำนันลีหนองจาน ถล่มราบอาคารเขมรฮุนมาเนต เลียนายกหนูเขมรปัดเลื่อน GBC อีกแล้ว ช่วงนี้มีประเด็นที่น่ากังวลมากเลยนะครับ เกี่ยวกับเสื้อเกราะกันกระสุนที่เจ้าหนูโปหลี่เหิง มอบให้กับทหารกัมพูชา ซึ่งแหล่งข่าวระบุว่า เสื้อเกราะเหล่านี้เป็นสินค้าเกรดด็อกที่หลุด QC ของไม่มีคุณภาพที่เขาคัดทิ้งนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็นำมาสู่คำถามว่ามันเป็นความรับผิดชอบต่อชีวิตทหารเขมรหรือเปล่า เพราะแม้เจ้าหนูโปจะโพสต์อย่างภาคภูมิใจว่าทดสอบยิงผ่าน แต่ผลการทดสอบที่ว่าผ่านนั้นแหล่งข่าวกลับมองว่าน่าจะผ่านแบบเกือบตายหมู่เลยครับ
แล้วเจ้าตัวก็ยอมรับเองด้วยนะครับว่าเกือบทะลุ ผู้บรรยายในแหล่งข่าวได้แสดงความกังวลอย่างมากว่าหากทหารกัมพูชานำเสื้อเกราะที่ไม่ได้มาตรฐานเช่นนี้ ไปสวมใส่ในการรบจริงแล้วถูกยิงมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นปุ๋ยได้สูงทีเดียว
ก่อนหน้านี้เจ้าหนูโปเองก็เคยพยายามทำเสื้อเกราะด้วยตัวเองจากไฟเบอร์กลาสหนา 4 มิลจำนวน 60 ตัว โดยดูวิธีทำจาก YouTube ซึ่งมีประสิทธิภาพป้องกันได้เพียงแค่สะเก็ดเล็กน้อยเท่านั้น
แล้วเรื่องชะตากรรมอันน่าหวาดหวั่นของรอนชิต นักศึกษากัมพูชาผู้เนรคุณนะครับ
รอนชิตเป็นนักศึกษาชาวกัมพูชาที่เคยได้รับทุนการศึกษามาเรียนในประเทศไทย แต่เขากลับถูกมองว่าเป็นการกระทำที่เนรคุณ เมื่อเขาได้ถ่ายคลิปวิดีโอที่บรรยายสภาพภูมิศาสตร์รอบๆฐานที่มั่นของตนเองอย่างละเอียด และโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดีย
การกระทำดังกล่าวทำให้ฝ่ายไทยโดยเฉพาะเพจ Army Military Force สามารถใช้ข้อมูลนั้นในการทำพิกัดเสร็จ จะแจกวาร์ปเรียกได้ว่าชี้เป้าให้เสร็จสรรพ และตอนนี้รอนชิตก็เงียบสนิท แล้วก็หายหน้าหายตาไปเลย
แม้แต่เพื่อนทหารกัมพูชาด้วยกันยังได้โพสต์ถามถึงการหายตัวไปของรอนชิตในกลุ่มเทเลแกรม แต่โพสต์นั้นก็ถูกลบเกลี้ยงในเวลาไม่นาน
แล้วเรื่องกำนันลีผู้มีอิทธิพล กับการรุกล้ำอธิปไตยไทย การก่ออาชญากรรมและการหลบหนีข้ามแดนล่ะครับ
กำนันลีถูกระบุว่าเป็นตัวละครสำคัญในปัญหาการรุกล้ำพื้นที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีชาวกัมพูชาบุกรุกเข้ามาปลูกบ้านเรือนในฝั่งไทยมากถึง 170 หลังคาเรือน กำนันลีเองก็มีบ้านของตัวเอง 6 หลังในพื้นที่ดังกล่าว และถูกมองว่าเป็นผู้นำชุมชนของคนกลุ่มนี้
กำนันลีตกเป็นผู้ต้องหาจากคำแจ้งความของดาราเรียน ชาวกัมพูชาที่กล่าวหาเขาในข้อหายักยอกทรัพย์และเป็นแกนนำในการจัดตั้งม็อบเขมร นอกจากนี้ดาราเรียนยังแฉอีกว่ากำนันลีเป็นตัวการที่ปลุกระดมม็อบชาวเขมรให้มาประท้วงทหารไทยเราด้วย
ล่าสุดกองกำลังบูรพาของไทยได้เข้ายึดพื้นที่บ้านหนองจานคืนแล้ว แล้วก็มีการเปิดเผยคลิปการบุกค้นบ้านกำนันลีโดยเพจมังกรซ่อนตัว ซึ่งพบหลักฐานเป็นแผนที่เขตแดนต่างๆ อยู่ในบ้านกำนันลี แล้วตอนนี้กำนันลีก็หนีไปฝั่งเขมรแล้ว
แล้วเรื่องความชอบธรรมในการบุคคลบ้านกำนันลี โดยไม่ใช้หมายศาลภายใต้กฎอัยการศึกล่ะครับ
แหล่งข่าวนี้ให้เหตุผลว่าในขณะนั้น พื้นที่นั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของทหาร และมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกด้วย ด้วยสถานการณ์พิเศษเช่นนี้อำนาจของเจ้าหน้าที่จึงมีมากกว่าสถานการณ์ปกติ สามารถเข้าควบคุมพื้นที่เพื่อความมั่นคงได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้หมายศาลในรูปแบบปกติ
แล้วเรื่องดาราเยียนชาวเขมรผู้กล้าแผกำนันลี กับความเสี่ยงต่อชีวิตในฐานะเป้าหมายสำคัญล่ะครับ
ดาราเยียนเป็นชาวกัมพูชาผู้ซึ่งแสดงความกล้าหาญอย่างยิ่งในการออกมาเปิดโปงพฤติกรรมของผู้มีอิทธิพลอย่างกำนันลี ซึ่งการกระทำของเธอทำให้สถานการณ์ความปลอดภัยของเธอกลายเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างมากเลย
แหล่งข่าวระบุชัดเจนว่าเรื่องความปลอดภัยของดาเรียนเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้เลย และการที่เธอกล้าออกมาแฉเรื่องทั้งหมดนี้ทำให้เธอกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของกลุ่มกำนันลีแน่นอน เพื่อความปลอดภัยของเธอตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยว่าเธออยู่ที่ไหน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว
แล้วเรื่องจดหมายเลียสันติภาพของฮุนมาเนตส่วนทางกับการกระทำที่รุกรานและความไม่เชื่อใจของคนไทยล่ะคะ
เมื่อวันที่ 7 กันยายน คุณมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้โพสต์จดหมายแสดงความยินดีผ่าน Facebook ถึงนายกอนุทินของไทยว่า หวังว่าจะได้ทำงานร่วมกันเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ และเปลี่ยนชายแดนให้กลายเป็นพื้นที่แห่งสันติภาพความร่วมมือ และการเจริญรุ่งเรือง
อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวในชี้ให้เห็นอย่างเด่นชัดเลยว่าฟังดูดีครับ แต่การกระทำมันสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง คอมเมนต์ส่วนใหญ่จากคนไทยแสดงถึงความเดือดดาลและความไม่เชื่อใจ โดยมีข้อความที่สะท้อนความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา เช่น เลิกประจบได้แล้ว การกระทำมันฟ้อง
แล้วการประชุม GBC ที่เขมรยังเหลี่ยมปัดข้อเสนอ และยุทธศาสตร์การสร้างภาพของกัมพูชาล่ะครับ
การประชุม GBC วาระพิเศษถูกจัดขึ้นที่จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชา โดยคณะของไทยได้นำเสนอ 5 ข้อเสนอหลัก แต่ผลการประชุมกลับไม่คืบหน้า เมื่อฝ่ายกัมพูชายังไม่ยอมตกลงและขอเลื่อน โดยอ้างเหตุผลว่าเพราะไทยเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี
ที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือสื่อของเขมร ไม่มีใครลงข่าวเรื่องผลการประชุม GBC ในวันนี้แม้แต่เจ้าเดียวเลย กลับกัน พวกเขานำเสนอแต่ข่าวจดหมายแสดงความยินดีของฮุนมาเนตที่ส่งถึงนายกอนุทินของเราวนไปวนมาทั้งวัน
แหล่งข่าววิเคราะห์ว่านี่คือยุทธศาสตร์การสื่อสารของเขาชัดเจน คือการสร้างภาพว่าตัวเองเป็นฝ่ายแสวงหาสันติภาพ แต่พอถึงเวลาต้องคุยกันในรายละเอียดที่ตัวเองเสียเปรียบกลับเงียบกริบ
แล้วเรื่องการลักลอบส่งสินค้าผิดกฎหมาย และการใช้ไทยเป็นฐานโดยกำนันลีผู้มีอิทธิพลล่ะครับ
กำนันลียังถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดกฎหมายร้ายแรง และเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ โดยดาราเรียนให้การกับเจ้าหน้าที่ว่ากำนันลีกับเจรัตเนี่ยยึดที่ดินชาวบ้านไปเป็นของตัวเอง แล้วก็ยังใช้พื้นที่ฝั่งไทยเป็นฐานลักลอบส่งสินค้าผิดกฎหมายอีกด้วย
และเรื่องชาวเขมรบุกรุกถือคนที่ดินในราชอาณาจักรไทย และโทษทางกฎหมายที่ต้องเผชิญแล้วครับ
การบุกรุกพื้นที่ในราชอาณาจักรไทยอย่างชัดเจน โดยมีชาวเขมรบุกรุกเข้ามาปลูกบ้านเรือนในฝั่งไทยเราถึง 170 หลังคาเรือน การกระทำดังกล่าวถูกระบุว่าเป็นการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทย
สุดท้ายนี้ความไม่ยอมรับสถานะคนป่าของไทย และแนวทางแก้ปัญหา คุยกันดีๆ ไม่ได้ก็ต้องคุยด้วยกำลัง หรือไม่ก็ปิดด่านยาวๆเลย สะท้อนอะไรครับ
แหล่งข่าวได้สะท้อนมุมมองและความรู้สึกที่คับข้องใจของฝ่ายไทยว่า การเจรจาด้วยสันติวิธีเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพออีกต่อไป แล้วก็เสนอแนวทางที่รุนแรงขึ้นว่า รู้แล้วคุยกันดีๆ ไม่ได้ ก็ต้องคุยด้วยกำลัง หรือไม่ก็ปิดด่านยาวๆเลย อยากให้ปิดแบบถาวรไปเลย
ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อไป
ใช่ค่ะแล้วเราก็หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองคนสวัสดีครับ